สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ <coughs> มา <coughs> ขายของนะครับ ที่ CK Plaza จนถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็ อันนี้เปิดคลิปมาก็จะ ครบรอบ1ปีของการทำงานอาชีพอิสระนะครับ อันนี้ก็จากเมื่อก่อนทำงานโรงงานมา 20 ปีนะครับ ตำแหน่งหัวหน้ากะนะครับ ก็ครบรอบ1ปีกับทำอาชีพ ค้าขายนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เป็นอิสระดีนะครับทำงานค้าขายประสบการณ์ใหม่ ครั้งแรกในชีวิตที่ ออกงาน แล้วก็มาทำ แบบจริงจังนะครับ อันนี้ขายไปนะครับ ช่วงนี้ก็ถามว่าทำอาชีพอิสระกับงานประจำอันไหนดีกว่ากัน ดีเหมือนกันครับ ความเรื่องของดีเนี่ยดีเหมือนกัน งานประจำก็ดีงานอาชีพอิสระก็ดี แต่ว่า ขึ้นอยู่กับความชอบ ที่แรกอ่ะเราไปวิ่งเร่อ่ะสู้เจ้าประจำไม่ได้เร่3 ล้อ เราก็บวกกับ เศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีด้วย คนไม่ค่อยกิน ต่างชาติก็เยอะไอศกรีมขายเยอะมากนะครับเป็นร้อยคันนะ ก็เลยเปลี่ยนวิธีการขายใหม่ มาลงตลาดนัด นะครับ ตอนนี้ก็ลงประจำอยู่ที่ CK ก่อนหน้านี้อยู่ที่คลองก่ำก็ขายไม่ดี ค่าที่ก็200กว่าบาทถ้าเป็นจร200อยู่ที่ CK 210 บาทถ้าเป็นมายางพรอยู่ที่140 บาทพร้อมไฟนะ ป้าสวัยก็200กว่า230นะครับแพงมาก มันขึ้นอยู่กับจุดด้วยนะครับ จุดที่เขาให้ลงขายอ่ะ แต่ตลาดเสียค่าที่ไม่เท่ากัน แล้วก็มีขายส่งขายเล่ ขายเหมาถัง นะครับ เดี๋ยวขายของก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสมาเดี๋ยวมา ถ่ายใหม่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ